สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมตีทันเดอร์ครับ วันนี้พี่ตีพาทุกท่านเนี่ยมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า KAWASAKI W แปดร้อย นะครับ รถคันนี้จดทะเบียนปี สองพันสิบแปด เป็นรถใช้มือเดียวนะฮะ เลขไมล์คันนี้ครับ วิ่งมาเพียง หกพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ มาพร้อมกับของแต่งสภาพเหมือนใหม่ ป้ายแดงจะ แปดพัน อาจจะ หกพัน แท้ไหมนะครับ แต่งอะไรบ้างมาชมเลยครับผม มาเลยฮะ เลขไมล์คันนี้ครับ มาเลยครับ หกพันสามร้อยยี่สิบสี่ กิโลเมตรแท้ตัวเรือนไมล์ฝาครอบสวยครับ ไม่มีรอยนะฮะ หัวโช้คเดิมสวย ไม่มีรอยขันรอย service กุญแจให้มาครบถึง สอง ดอกแบบนี้ครับ นี่ครับคันนี้ยังคงเป็นแฮนด์เดิม ตุ๊กตาแฮนด์เดิมสวยนะฮะ ประกับไฟฟ้าครับ ตัวหนังสือไม่มีเลือนรางปลอกแฮนด์เดิม มือคลัตช์เป็นแบบก้านเหรียญปรับระดับได้ครับเราถึงมือเบรกนะครับ เช่นเดียวกันปรับระดับได้ไม่มีคดไม่มีงอนะครับ ประกับคันเร่ง ตัวหนังสือไม่มีเลือนรางนะครับ คันนี้ยังคงเป็นชุดสีถังเดิมเป็นสีดำเดิมนะครับ ฝาถังน้ำมันเดิมสวยนะครับ พร้อมกับโลโก้ Black Edition สำหรับรุ่นนี้นะฮะ นี่สติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบตัวถังนะครับ ต้องบอกว่ามีตำหนิเพียงเล็กน้อยตรงนี้ครับไม่เห็นเลยนะครับ แต่ไม่ใช่รอยล้มรอยชนนะครับ นี่ครับยางกันลื่นเดินยังอยู่นะครับ เบาะนั่งเป็นหนังเดิมนะครับ ไม่มีขาดไม่มีรูครับ ที่จับด้านหลังก็ยังอยู่ครบนะฮะ อ่ะ ด้านหน้า ถ้วยไม้ด้านหน้าสวยครับ ไม่มีรอยล้มล้มแปะนะครับไฟเลี้ยวคู่หน้าเดิมนะครับ ไม่มีรอยล้มแตกร้าวโคมไฟหน้าเดิมครับ ไม่มีรอยหินนะครับ คันนี้มีมาเพราะว่ายางกันฝุ่นด้านหน้านะครับ ครบๆเลย แล้วก็บังโคลนหน้าเดิมเป็นสีเดิมนะครับ สีเดียวกับตัวรถเลยนะครับ ยางหน้าเป็นยางเดิมติดรถจากศูนย์นี่คือ หกพัน กิโลเมตรแท้นะครับ ขอบล้อด้านหน้าก็ไม่มีถลอก ไม่มีดุ้งจานเบรกด้านหน้า ก็เป็นแค่รอยนะครับ ดูนะครับ เหมือนใหม่นะครับ กระบอกโช้คด้านล่างฝั่งขวาไม่มีรอยหินนะครับ คาลิปเปอร์หน้าเดิมๆจากโตกิโกะนะครับ หน้าเครื่องมาดูครับ แห้งๆ ใสๆครับ ตามสไตล์ Thunderbike พระรามห้า คอท่อด้านหน้าสวยครับ ไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าด้านข้างนะครับ ฝาวาล์วเดิม ไม่เคยเปิด ไม่มีรั่วซึมและคราบกาวคีบเครื่องสวย แข้งเครื่องฝั่งซ้ายครับ ไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะ พักเท้าฝั่งขวาครับ เซ็นเซอร์ไม่มีแตกหัก ขาเหยียบเบรกหลังครับ ไม่มีคดไม่มีงอแน่นอนนะครับ คันนี้ยังคงเป็นท่อเดิมครับ มาฟังเสียงท่อคันนี้กันหน่อย นี่ครับ สตาร์ทติดง่ายครับ รอบเดินเบานิ่ง อัตราเร่งเป็นไง นี่ครับ ขึ้นเร็วลงเร็ว รอบเครื่องยนต์นิ่งครับผมไม่มีสะดุดเลยคันนี้ โอ้โห สวิงอาร์มฝั่งขวาครับนี่ครับไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบคันนี้ล้อหลังครับเป็นระบบเบรกแบบดรัมเบรกนะฮะนี่ครับซีลวดสวยล้อด้านหลังสวยครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งยางด้านหลังเต็มครับ หกพัน กิโลเมตรแท้นะครับคันนี้ก็ยังคงเป็นบังโคลนหลังเดิมไฟท้ายเดิมสวยครับเลขทะเบียนสวยแปดร้อยตรงรุ่นเลยนะครับไม่มีบิดเบี้ยวรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุแน่นอน ฝั่งซ้าย เอยังคงเป็นโซ่สเตอร์เดิมๆติดรถนะครับแล้วก็ท่อฝั่งซ้ายครับมาดูเลยครับไม่มีรอยล้มล้มแปะนะครับรอยล้มสไลด์ไม่มีสวิงอาร์มสวยครับ ไม่มีบุบกระแทกด้านข้างนะครับแล้วที่สำคัญคันนี้ครับโช้คหลังแต่งครับจาก Öhlins ครับผมนี่ฮะโอ้โหของแต่งจัดเต็มคันนี้มาครับด้านหน้าพักเท้าฝั่งซ้ายครับก็นี่ครับเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักคันเกียร์ไม่คดไม่งอครับแข้งเครื่องฝั่งซ้ายครับดูนะครับเส้นสีเดิมครับไม่มีรอยล้มล้มแปะแน่นอนฝาวาล์วเดิมสวยครับไม่มีรั่วซึมและคราบกาวคีบเครื่องเต็มคอท่อสวย นะครับไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าด้านข้างครับที่สำคัญครับคันนี้ครับนี่ กันสะบัดแต่งจาก วาย เอส เอส ครับตรงรุ่นเลยคันนี้ครับมาหน้าเครื่องฝั่งซ้าย ดูนะครับแห้งๆใสๆครับไม่มีหยดเยิ้มนะครับไม่มีเก็บงานแน่นอนกระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งซ้ายครับ ไม่มีรอยหินนะฮะเอาละครับเป็นไงบ้างสำหรับเจ้า KAWASAKI W แปดร้อย คันนี้ครับเราเปิดราคาไว้อยู่เพียง สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นดาวน์ต้นเพียง หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยห้าสิบ บาทฟรีค่าจัดไฟแนนซ์นะตอนนี้ใครหาอยู่สำหรับรุ่นนี้บอกเลยต้องรีบมาเพราะคันนี้สวยใสเหมือนใหม่แล้วก็มาพร้อมกับของแต่งด้วยนะครับใครที่หาอยู่นะครับ บอกเลยต้องรีบเข้ามาจับจองเพราะว่าอยู่ไม่นานแน่นอนสำหรับรุ่นนี้ครับแล้วเจอกันครับ Thundersuperbike นนทบุรีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ